อ่าลองดูแล้วก็ใกล้ถึงแล้ว บอบพลอย แต่ตอนนี้
ท่วมไปท่วมนู่นหนองปือน่ะท่วม
หนองปือท่วมนะ
อืมอำเภอหนองปือ
อืม
ไม่ดีด้วยนะอำเภอหนองปือ
เอาละถึงทางแยกแล้วตอนนี้ อ้าว ซิทคอมเฉย
ไม่ทัน
ไฟแดงเลย
ไม่ทัน
จังหวะซิทคอมมากเลย
เออ
กำลังจะถึงไฟแดงแล้วเอาแล้วนี่ก็เข้าสู่ภายในเมือง
อืม
แต่เรา
นานแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วเหรอ
อืม
โอเค เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะครับวันนี้ก็ขนของเสร็จสักทีนะ ลองดูข้างหลัง ทางข้างหลังขนเสร็จสักทีนะก็ประมาณสักสามสิบกว่าถัง เดี๋ยวก็ต้อง ขนของอีกแต่เราข้ามไปที่เรากลับกันเลยดีกว่า ไป วันนี้เหงื่อแตกพักเลย <laughs> นะ ส่วนวันนี้ก็คือทำงาน เรียบร้อยแล้ว ผมรู้สึกว่าทั้งมันทั้งสนุกแล้วก็ได้เดินทางด้วย ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กัน ไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาถึงที่ ลาดหลุมแก้วแล้วนะทุกคน ผมก็มา ยกของนะ ครั้งนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะมายกของนะ เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานก่อนนะ รอบนี้นะคือรอบที่สองผมจะไป อยุธยาแล้วนะ ก็ไปยกของแถวนั้นเดี๋ยวจะพาถ่ายบรรยากาศและสถานที่นะ เอาละเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อนทุกคน รู้สึกว่ามัน คล้ายกับปั๊มแถวบ้านเลยยังไงก็ไม่รู้ ไป อยุธยากัน
มันกู้อ่ะ ของสู้ของสู้
โอ้โห ตอนนี้รถติดเลย
แต่นะ แค่ตาบอก
อ่าข้างหน้าก็ ไม่มีความหวังเลย
อ่า
ติดอีกยาวครับพี่น้อง <laughs> ถ้าลงไปแล้วก็ <laughs>
นะ
แม่น้ำเจ้าพระยามุ่งสู่กรุงเทพแต่น่าจะฝั่งนู้น เพราะว่า ฝั่งซ้ายไปไหนอะ
อ่าอยุธยา
ทุกคนครับ ตอนนี้
คณะเขียว
ที่ได้เห็นก็คือ รถติดมากเลย เนี่ย อีกยาวมากเลย รถก็ ไปกันแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วมั้ง ตอนนี้ หนทางยังอีกยาวไกล มุ่งหน้าไปน่าจะเป็นชั่วโมง เอาแล้ว ไปแล้ว เราไปเร็วไม่ได้
เอ้ยแล้ว ฮะ เอ้ย มามาแล้วแล้ว
ตอนนี้ก็ น่าจะยังไม่ถึงแล้วมั้ง อยู่ในช่วงพักยกของสี่แยกไฟแดง แล้วก็มีคุณป้าที่ขายโดนัท กลางสี่แยกเหมือนเดิม ยี่สิบบาท แล้วก็ตามด้วย คนที่ ขายยาคู นี่เป็นถุงเลย โน่นไปโน่นแล้วจ้าจ้าโดนัทเหรอ เดินไปแล้ว ดูคุณลุงสิอืมกินท่อมสู้ชีวิตด้วย พลังใบไปแล้ว วันนี้เหงื่อแตกมากเลย แต่ก็สู้ๆนะสำหรับงานในครั้งนี้ ก็นี่จะเป็น อีกหนึ่งวันนะ ในคลิปเดียวที่ผมนั้นได้เดินทางไปเที่ยวไหนต่อไหนอะนะ ไม่ว่าจะ เอ่อบ่อพลอย ลาดหลุมแก้ว หรือแม้แต่ที่นี่ก็รวบรวม การเดินทางของผมมาในคลิปเดียวเลย เอาละคลิปนี้ก็นะอาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อนิดหน่อยนะ สำหรับการทำงานของผม ช่วงนี้ก็มีงานอะไรก็ทำอ่ะ คือผมก็ไม่ค่อยทำเป็นหลักเป็นแหล่ง อยู่แล้ว ผมชอบทำงานแนวแบบว่า transport แบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะ เดี๋ยวผมขอไปทำงานต่อแล้วกัน เดี๋ยวโดนเจ้านายเรียก
A few moments later.
เสร็จสักทีเหนื่อยมากทุกคน ในที่สุดก็เสร็จสักที เหงื่อแตกพลั่กเลย โอ้โห ขอบคุณนะ เนี่ย เพิ่งจะเสร็จงานไปทั้งหมดของหนึ่งวัน ไม่สิ สองวันสามวันเลยเนี่ย ที่ผมนั้นนั่งรถ ไปไหนต่อไหน ก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกดี เอาละผมต้องขอลาทุกคนไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตามด้วยกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมาครับ ช่วงนี้ story ไม่ค่อยมีอะไรก็เลยมาถ่ายอะไรเล่นเลย ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ ปิวสายควันกำลังทำอะไรอะนะ ส่วนโจซินโดงก็อะไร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 ทำอะไรกันอะ <laughs> เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ คู่หยอกของคู่จิ้น ก็เล่นกันแบบนี้นะ